สวัสดีครับ ผมภูแอดมินเพจ PA Academy วันนี้นะครับแอดจะมาพูดถึงเรื่องของ Strong Move นะครับ ซึ่งหลายๆคนคิดว่านะครับการที่เกิด Strong Move เนี่ยจะทำให้เทรนเนี่ยเคลื่อนที่ไปต่อนะครับ เป็นการแสดงการไปต่อของเทรน ซึ่งเอาจริงๆแล้วนะครับทฤษฎีนี้ถือว่าไม่ถูกต้องนะครับ วันนี้เราเลยจะมาดูกันว่านะครับมันมีเหตุปัจจัยอะไรบ้างที่ส่งผลถึงการไปต่อของเทรนและไม่ไปต่อของเทรนของการเกิด Strong Move คลิปนี้สนับสนุนโดย HantecMarket ผู้ให้บริการทางการเงินมามากกว่า สามสิบสอง ปี อีกทั้งยังมีสำนักงานอยู่ใน สิบสี่ ประเทศทั่วโลก HantecMarket และ Hantec Group นะครับอยู่ในการกำกับดูแลของ เอ ซิก จากออสเตรเลีย เอฟ ซี เอ จากสหราชอาณาจักรนะครับ เอฟ เอส เอ นะครับ วี เอฟ เอส ซี นอกจากนี้ยังอยู่ในการกำกับดูแลของ ซี จี เอส อี จากฮ่องกงนะครับ และ เอฟ เอส ซี จากมอริเชียสอีกด้วย โบรกเกอร์ HantecMarket นะครับ ได้คะแนนความน่าเชื่อถือจาก WikiFX อยู่ที่ แปดจุดหกหนึ่ง คะแนน ซึ่งถ้านับรวมจาก license ที่แอดพูดไปเมื่อกี้นี้แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นโบรกเกอร์ที่น่าเชื่อถืออันดับต้นๆนะครับ ของตลาด Forex เลยทีเดียว นอกจากความน่าเชื่อถือแล้วนะครับโบรกเกอร์ HantecMarket เนี่ยยังมีกราฟที่เสถียรนะครับ มีความคล่องตัวสูง และสามารถส่งคำสั่งซื้อขายได้อย่างรวดเร็ว ทำให้เวลาที่มีข่าวแรงๆนะครับ เราสามารถส่งคำสั่งซื้อขายได้โดยที่ไม่มีการ requote หรือการหน่วงของออเดอร์เลย และที่พลาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับบัญชีพิเศษ spread ทองคำคงที่เพียง เก้า จุดนะครับ ไม่มีค่าธรรมเนียมการซื้อขายนะครับ ซึ่งโปรโมชั่นนี้นะครับจะจัดให้สำหรับคนที่เปิดบัญชีใหม่เท่านั้นนะครับ ตั้งแต่วันนี้นะครับถึงวันที่ สามสิบ กันยายนนะครับ ลิงก์เปิดบัญชีก็อยู่กับเนื้อหาของเรากันนะครับ
มาอยู่ใต้คลิปนี้เลยครับ
เกี่ยวกับ Strong Move ซึ่งแอดกล่าวไปเมื่อข้างต้นแล้วว่า การที่เชื่อว่าเกิด Strong Move แล้วเนี่ย จะเป็นการแสดงถึงการไปต่อของเทรนนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นความเชื่อที่ผิดนั่นเองนะครับ ส่วนเหตุปัจจัยนะครับเราจะมาดูกันว่าเหตุปัจจัยที่ทำให้ Strong Move เนี่ย เกิดการไม่ไปต่อเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ อ่ะอันนี้เป็นคำถามจากเพื่อนทางบ้านนะครับ ซึ่งถามว่า Pattern Strong Move นะครับแสดงถึงการไปต่อของเทรนใช่ไหมนะครับ ซึ่งถ้าใครได้เรียน ranking นะครับ ก็จะรู้ว่า ในรูปแบบแท่งเทียนเบอร์หนึ่ง นะครับ ก็จะเป็นการที่ มี การกระชากของราคานะครับ เป็นแท่งยาวนะครับ หรือที่เราเรียกกันว่า Strong Move นี่แหละ ในรูปแบบนี้นะครับ คล้ายๆกันนะครับ ทีนี้ มันจะอะไรครับ มันไปชนะ เบอร์สอง เบอร์สาม เบอร์สี่นะครับ แท่งเทียนเบอร์สอง เบอร์สาม เบอร์สี่ ตรงเนี้ยมันก็จะทำให้อะไรครับ แนวต้านนั้น แนวรับหรือแนวต้านนั้นนะใช้การไม่ได้ แต่ถ้าในกรณี นะครับ ถ้าในกรณีที่ด้านบนของ แนวต้านตรงเนี้ยเขาเป็น Strong Move เหมือนกัน นะครับตรงนี้เป็น sideway เนี่ย แบบนี้นะครับ ตรงเนี้ยก็จะทำให้แนวต้านเนี้ย ใช้งานได้ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นเราเลยเห็นนะครับ เห็นพฤติกรรมของราคา ในรูปแบบนี้ที่เกิดแท่งเทียนวิ่งขึ้นมานะครับ แล้วก็วิ่งลงยาวแบบนี้เลย ซึ่งคนที่อยู่ในตลาดมาเห็นบ่อยนะครับ แล้วราคาเนี่ยก็กลับตัวลงไปเลยแบบนี้ก็มีนะครับ สาเหตุเกิดจากอะไร เรามาดูกันครับ เหตุปัจจัยหลักๆนะครับ ที่ทำให้ Strong Move ไปต่อหรือกลับตัว นั่นก็คือแท่งเทียนภายในครับ แท่งเทียนภายในแท่งเทียน สมมุติว่า อันนี้เป็น time frame เอช โฟร์ นะครับ เอช โฟร์ ซึ่งถ้าเราอยากจะดูภายในแท่งเทียนของ Strong Move ชุดเนี้ยครับ เราก็ต้องย่อลงไป time frame อะไรครับ เอช วัน ถูกต้องไหม เราก็จะได้ เอช วัน ทั้งหมดกี่แท่งครับ สี่แท่งนะนะสมมุติว่าแท่งขาขึ้นนะ ราคาวิ่งขึ้นมา แบบนี้ ใน เอช วัน นะครับ ราคาวิ่งขึ้นมาวิ่งขึ้นมา อ่ะ เป็นรูปแบบนี้นะครับ กับแท่งเทียนขาลงนะครับ ซึ่งเป็น Strong Move เหมือนกันนะ วิ่งลงมา เกิดการวิ่งลง แล้วก็มีตัวคั่นเทรนตรงนี้ นิดหนึ่งนะครับ แล้วก็วิ่งลงต่อ แบบนี้ครับ ทุกคนมองว่า สองตัวเนี้ยนะครับ เป็นอะไร เป็น Strong Move เหมือนกัน มีความเห็นพ้องต้องกันของตลาดเหมือนกันนะครับ เนี่ย มีความเห็นพ้องของตลาดเหมือนกัน ในการที่ส่งราคาเนี่ยวิ่งไปในทิศทางเดิมนะครับ แต่อะไรครับ รูปแบบนี้นะครับ รูปแบบแรกนะครับ รูปแบบที่หนึ่งอันนี้เป็นรูปแบบที่สองนะ รูปแบบที่หนึ่งเกิดการขึ้นแบบอะไรครับ แบบไม่มีข้อต่อของราคา ไม่มีการพักตัว ขึ้นก็ขึ้น ขึ้น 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 ยาวไปเลย แบบนี้ เราเรียนไปแล้วนะ ตรงนี้คืออะไรครับ Clean Traffic ถูกต้องไหม ตรงนี้คือ Clean Traffic เพราะฉะนั้นถ้าราคาวิ่งขึ้นง่ายแบบนี้ เวลาลงไปเนี่ยครับ เวลาลงมันก็ลงง่าย เนี่ยครับ เวลาลงมันก็เลยลงง่าย แบบนี้ กับอีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งราคาวิ่งลงมามีการอะไรครับ มีการพักตัว เวลาราคาจะขึ้นเนี่ย วิ่งขึ้นไป ราคาวิ่งขึ้น มันก็ไปชนกับอะไรครับ sideway ตรงนี้ ทำให้เกิดอะไรครับ ตรงนี้ก็จะเกิดการตัดสินใจเกิดขึ้น ว่าเอ๊ะ ราคาจะทะลุเพื่อขึ้นต่อหรือว่าลงนะครับ ตรงนี้ก็จะมีสองปัจจัย ให้เราเลือกตัดสินใจ ให้ราคาเลือกตัดสินใจ ให้ตลาดเลือกตัดสินใจ ถ้านะครับ ราคาตัดสินใจละเกิดแท่งเทียนแบบนี้ขึ้นมา ราคามันก็เป็นไงครับ ราคามันก็ลงต่อนะครับ อันเนี้ยก็คือเทรนขาลง มันก็ยังดำเนินต่อไป ถูกต้องไหม อันเนี้ยคือหัวใจหลักเลยนะ หัวใจสำคัญเลยนะว่า Strong Move เนี่ยจะไปต่อได้หรือไปต่อไม่ได้นะครับ ทีนี้เราเห็นละว่ารูปแบบของ Strong Move เนี่ยมันมีประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวยกอีกตัวอย่างหนึ่ง ถ้าราคาเกิดขึ้นใน เอ็ม สามสิบ นะครับ เอ็ม สามสิบ เราจะย่อลงไปดู ถ้าเราย่อลงไปดู เอ็ม สิบห้า ได้ไหม ได้ แต่เราว่าจะได้ เราได้แค่สองแท่งถูกปะ เราจะได้แค่สองแท่งเทียน ถ้าเราลงไปดู เอ็ม ห้า ล่ะ มันจะชัดเจนหรอไหมนะครับ เอ็ม ห้า เราจะได้หกแท่งสำหรับ เอ็ม สามสิบ ถูกต้องไหมอ่ะ หลักการเดียวกันเลยนะครับ ดูว่าราคามันวิ่งขึ้นไป วิ่งขึ้นไปยังไง ลงไปดู เอ็ม ห้า สมมติราคาวิ่งขึ้น วิ่งขึ้นมาสามแท่ง มีการพักตัว รูปแบบของตัวขั้นเทรนนะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นโดจิอย่างเดียวนะครับ เป็น sideway ก็ได้ เกิดลงก่อนก็ได้ ลงสักแท่งหนึ่งก่อน ให้มันแสดงถึงการพักตัวครับ แบบนี้ อันนี้ก็คือโครงสร้างอะไรครับ โครงสร้างแข็ง แข็งแรง ถูกต้องไหม ในกรณีเดียวกันถ้าราคาฝั่งขาลงไปไง วิ่งลงลงลงอย่างเดียวเลย อันนี้คือราคาของใน เอ็ม ห้า นะครับ วิ่งลงวิ่งลง อ่ะวิ่งลงอย่างเดียวครับ อันเนี้ยมันก็เกิดการเป็นโครงสร้างอ่อน ถูกต้องปะ Clean Traffic เป็นโครงสร้างอ่อนนะครับ ตัวนี้ มันก็ทำให้ราคาเนี่ยวิ่งสวนขึ้นไปง่ายนะครับ จุดที่จะเกิด Strong Move ได้นะครับ ถ้านับในเป็น Elliott Wave แล้วกันนะครับ Elliott Wave ก็จะมีทั้งหมดที่เป็นเทรนนะ อ่า เทรนก็จะมีห้าคลื่น นั่นก็คือคลื่นหนึ่ง คลื่นสอง คลื่นสาม คลื่นสี่ คลื่นห้า นะครับ ซึ่ง Strong Move เนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นได้ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลื่นหนึ่ง คลื่นสาม คลื่นห้า ครับ คลื่นที่เป็นเทรน Strong Move สามารถเกิดขึ้นได้ทั้งนั้นนะครับ เราจะตัดสินใจโดยการใช้ภายในนี่แหละ แท่งเทียนภายในครับ ว่าราคาเนี่ยมันจะไปต่อได้ไหมครับ ซึ่ง Strong Move เกิดในคลื่นในคลื่นหนึ่งอ่ามันก็ต้องอะไรครับ มีตัวคั่นเทรนอยู่ภายในนะครับ เกิดขึ้นในคลื่นสามมันก็ต้องมีตัวคั่นเทรนอยู่เหมือนกัน เกิดขึ้นในคลื่นห้ามีตัวคั่นเทรนได้ไหม มีได้นะครับ แต่ว่าส่วนมากนะครับ ในคลื่นที่ห้าเนี่ย มันจะเกิดโครงสร้างอ่อนขึ้นนะครับ ทำให้คลื่นภายในของ Strong Move ในคลื่นที่ห้าเนี่ย มันกลายเป็น Clean Traffic แทนนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อเปิดทาง เพื่อให้ราคาเปิดทางให้ราคาเนี่ยสามารถพลิกกลับลงต่อได้ พลิกกลับตัวได้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นในความเชื่อที่เราเชื่อเชื่อกันนะครับว่าเฮ้ย Strong Move มันจะต้องไปต่อของเทรน อันนี้คือไม่เสมอไปนะครับ ถ้ามันเกิดที่คลื่นที่ห้ามันก็สามารถกลับตัวได้ ทีนี้เมื่อเกิดขึ้นแล้วเราสามารถหยิบฉวยโอกาสในการเล่นได้ยังไงนะครับ อ่ะ มาลองใหม่ สมมุติว่า อ่ะ เปลี่ยนหน้า สมมุติราคาวิ่ง วิ่งขึ้นก่อนแล้วกัน วิ่งขึ้นมา ต้องเป็นโครงสร้างแข็งนะครับ โครงสร้างแข็งก็คือมีตัวคั่นเทรน มีการย้ำเส้นหรือมีตัวคั่นเทรนนะครับ อันนี้ได้ทั้งสองแบบเลย อันนี้ดูใน เอ็ม ห้า ก็ได้ หกแท่งนะครับ แบบนี้ หรือมีการย้ำเส้นก็ได้นะครับ อย่างที่ อย่างที่แอดบอก อันนี้ถือว่าเป็นการย้ำเส้นนะ <coughs> พอย้ำเส้นตรงนี้ แล้วค่อยวิ่งขึ้นต่อ เนี่ย อันนี้ก็ถือว่าเป็นโครงสร้างแข็งเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นใช้เป็นตัวคั่นเทรนได้เหมือนกัน เกิดอะไรครับ ก็เกิด อันนี้มันเป็นเรื่องเดียวกันเลย เกิด base ขึ้นตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือ rally base rally นะครับ อันนี้ก็คือ rally base rally นะครับ อาร์ บี อาร์ นั่นเอง แบบนี้ ราคามันจะอะไรครับ ย้อนกลับลงมานะ ถ้าเกิดรูปแบบนี้ ราคานะครับ มันจะย้อนกลับลงมา มาเพื่อทดสอบ ตรงนี้เราก็ดูนะครับว่ากราฟเนี่ยเกิดการตัดสินใจอะไรในช่วงของโซนตัวคั่นเทรนนี้ ถ้าราคามันวิ่งทะลุลงมาเลย แบบนี้นะครับ และตรงนี้ถ้าเป็นแท่งสมบูรณ์นะ เราสามารถเข้าเซลล์ได้เลยนะเพราะข้างล่างมันโล่งละนะครับ ผ่านตัวคั่นเทรนมาละ แต่ในทางกลับกันนะครับ ถ้าราคาพลิกตัวขึ้นมาแบบนี้ เป็นแท่งสมบูรณ์นะ ทุกอย่างเราจะอยู่ยืนอยู่ในแท่งสมบูรณ์นะครับ การเล่นแท่งเทียนครับ เราก็สามารถเข้าบายได้เลยตรงนี้ เอส แอล ตรงไหน เอส แอล ใต้แท่งนี้นะครับ ไม่ต้องมา เอส แอล ถึงตรงนี้นะ ไม่จำเป็นนะครับ เสียเปล่าๆครับ เนี่ยเราก็จะเล่นอัตราประมาณ อ่า หนึ่งต่อสองถึงหนึ่งต่อสามได้นะครับ เข้าเทรดได้เลย วิ่งตามอะไรครับ Strong Move ไปนะครับ นี่ง่ายๆนะครับ อันนี้คือเทคนิคการเข้าเทรดของ Strong Move อันนี้เหมือนกันนะครับ แล้วเมื่อราคาย่อลงมาเนี่ย เราก็ต้องดูการตัดสินใจระหว่างโซนเนี่ยนะครับ ว่าราคามันจะวิ่งไปทางไหน ถ้าเกิดมันไม่เกิดแท่งสมบูรณ์สักทีนะครับ เราก็ต้องรอนะครับ ตรงนี้ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าการที่ราคาเนี่ยกระชากขึ้นมาสูงๆแรงๆอย่างเงี้ยนะครับ มันจะทำให้อะไร มันจะทำให้ความกว้างของ เอส แอล เนี่ย มันเยอะ เห็นปะ ตรงเนี้ยถ้าเราเผลอไป ถ้ามันย่อลงมานิดนึงแล้วอย่างเงี้ย เราไปเข้าเลย ระยะมันก็ยังไกลอยู่นะครับ ตรงเนี้ยทำให้เราจะสูญเสียนะครับ ทุนในการเทรดเยอะขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นการรอดีที่สุดนะครับ ถ้ามองไม่เห็นก็รอ สำหรับคลิปนี้นะครับแอดเชื่อว่าน่าจะมีประโยชน์กับใครหลายๆคนไม่มากก็น้อยเลยทีเดียวนะครับยังไงก็ฝากติดตามนะครับกด Subscribe นะครับทั้ง YouTube นะครับแล้วก็เพจ Facebook ของ PA Academy ด้วยนะครับและอย่าลืมนะครับเทรดทอง Space เก้ากับ HantecMarkets นะครับลิงก์เปิดบัญชีอยู่ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ